สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะเพื่อมาดูผักสลัดตัวไหนในช่วงฤดูร้อนที่เขาเรื่องมากหรือว่าจุกจิกที่สุด เพราะว่าเวลาเราปลูกผักเนี่ยแน่นอนครับเราไม่ได้ปลูกตามใจเราหรอกเราปลูกตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการแต่แล้วทีนี้เนี่ยผักที่เราปลูกไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ช่างตรงเนี้ยแต่ละคนปลูกต่างชนิดกันเนาะของผมก็มีแค่ Red Oak Green Oak Finlay Green Cos แล้วก็ Butterhead จะพามาดูครับว่าตัวไหนที่มันปลูกยากที่สุดในช่วงฤดูร้อนเพราะเราจะเจอฤดูร้อนอยู่แล้วเนาะ แล้วมาปรับใช้กันนะครับในส่วนตรงนี้ว่าเราต้องแก้ไขมันยังไงสำหรับที่นี้ก็ ขออนุญาตสลับกล้องครับพามาดูว่าผักไหนมันปลูกยากฤดูร้อนมาดูครับ แล้วเมื่อกี้ผมเดินกลับมาคืนผักโตอยู่นู้นแต่มันก็ไม่ได้โตมากเท่าไหร่หรอก เพราะช่วงนี้ที่ขายก็เป็นของลูกสวน ทีนี้มาดูครับฤดูร้อนปัญหาแต่ละตัวต่างกัน ผมพามาดูตัวหลักเลย Red Oak กับ Green Oak ขอพูดเป็น Red Oak ก่อนแล้วกัน Red Oak ในช่วงอากาศร้อนเนี่ย ปัญหาที่เราจะเจอนะครับก็คือตรงกลางเนี่ย เขาจะม้วนกำแน่นเลยม้วนกำแน่นมากๆถ้าเราเจอปัญหานั้นนะเขาจะม้วนเหมือนพวก Butterhead ที่ห่อกลางเลยนะถ้าเพื่อนๆเจอปัญหานั้นนะครับ ก็คือ แดดมันแรงเกินไป แค่นั้นเลยครับถ้าถามว่าแก้ไงถ้าแดดแรงเพื่อนๆทำยังไงก็ได้ครับให้แดดมันเบาลง ด้วยไซเรนของเพื่อนๆนั่นแหละ อาจจะใช้อีกชั้นหนึ่งก็ได้ หรือถ้าใช้ชั้นหนึ่งเพื่อนๆกลัวยืด Red Oak ไม่ยืดนะครับแต่เอาอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆปลูกก็เขาห่ออยู่แล้วถ้าเขาห่อเพื่อนๆเอาอีกชั้นหนึ่ง มาทับหรือหาอะไรก็ได้ครับมาทำให้แสงมันบางลงในส่วนที่เป็น Red Oak ที่เขาห่อเขาจะค่อยๆคลี่ออกมาแล้วก็ไปขายได้ปกติแต่หน้าร้อนต้องลดปุ๋ยนะครับผมทำเรื่อง ใส่ปุ๋ยผักสลัดหน้าร้อนอยู่เพื่อนๆก็ลองย้อนไปดูได้นะครับพูดไปมันก็จะยาว ก็ลองไปดูตรงนั้นเนี่ยปัญหา Red Oak ที่เจอก็แค่นั้นครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งปัญหาที่เจอกับ Green Oak Green Oak หน้าร้อนนะครับปัญหาที่เราเจอก็คือ เขาจะรากเน่าง่ายเขาอ่อนแอง่าย ตรงเนี้ย ขึ้นอยู่กับ ลังที่เราใช้ด้วยนะครับมีผลลังกุ้งกับลังปลาเนี่ย Green Oak จะเรื่องมากกับตรงนี้หน่อยเพราะต้องการอากาศที่เขาต้องการน้ำที่เย็นมากเลย ถ้าหน้าร้อนอย่างบ้านผมเมื่อก่อนผมปลูกลังกุ้งเหมือนกัน ไม่ไหวครับ Green Oak บ้านผมไปไม่ได้เพราะว่าบางอย่างปีที่แล้วเนี่ยบ้านผมก็ร้อนมาก44องศาซึ่ง ถ้าผมปลูกลังกุ้ง Green Oak ผมไปไม่รอดแน่นอน ก็เป็นเพราะน้ำในรังมันร้อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องลดปริมาณการใช้ปุ๋ย แล้วก็หาสายพันธุ์ที่มันเหมาะกับฤดูร้อนแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าถามผมสายพันธุ์อะไรพี่ผมบอกเลยผมไม่รู้ผมให้เขาทำพันธุ์ให้ ผมก็แค่ถึงฤดูนี้ให้เขาจัดสรรพันธุ์สำหรับฤดูนี้มาแค่นั้นผมจะไม่ไปเจาะจงว่าต้องตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้แต่ผมเน้นที่ว่า พันธุ์นั้น ต้องเหมาะกับฤดูนั้น เพราะว่าผมต้องมีผักขายตลอดทั้งปีทั้งฤดูสำคัญมากครับ แค่นั้นแหละครับ จุกจิกเลยก็พวกนี้แหละ แล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราจะ เผลอเจอตามกันเยอะเลยก็คือ พวกปัญหาใบไหม้ ใบไหม้เกิดจาก ปุ๋ยแรงกับใบไหม้เกิดจากเราสเปรย์น้ำ ต่างกันครับ ถ้าใบไหม้เกิดจากปุ๋ยแรงเพื่อนๆไปสังเกต green cos เพื่อนๆเลย ถ้าใบใหญ่ๆอย่างนี้ก็ไหม้ นี่ก็ไหม้ นี่ก็ไหม้ ไหม้ ไหม้หมดเลย นี่คือปุ๋ยมันแรงเกินไป ต้องลดปริมาณการใช้ปุ๋ย ถ้าไม่วัดค่าน้ำอย่างผมอยากลดทันทีก็ตักน้ำปุ๋ยออกสัก2ขันแล้วก็ตักน้ำเปล่าเติมไป2ขันมันก็ลดได้แล้วครับ แค่นั้นแหละ ทีนี้ ถ้าเกิดใบไหม้จากการสเปรย์น้ำเพื่อนสเปรย์ไปเนี่ย ส่วนใหญ่มันไม่ไหม้ขอบใหญ่นะครับ <coughs> มันจะไหม้ตรงกลาง ตรงกลางซะมากกว่า แค่นั้นครับ มันต่างกันแค่นี้ <coughs> อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนจะไอ ก็พาเพื่อนมาดู ผัก ที่ปัญหาเยอะที่สุด ในหน้าร้อน Red Oak ก็มันห่อตรงกลาง Green Oak มันก็ต้อง มันดูแลยากหน่อย ฟินเลไม่ยากนะครับ ฤดูร้อน ฟินเลฤดูร้อนไม่ยากครับ เว้นแต่ว่าถ้าเพื่อนๆปลูกเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีพวกตั๊กแตนหรือพวกอะไรไปกัดตรงโคนมันนิดนึงเนี่ย แค่นั้นแหละครับ มันก็จะเกิดปัญหาเลย ถ้าโคนเป็นแผลมันจะเกิดปัญหาเลยอยู่ๆเขาจะค่อยๆตาย นั่นที่ผมเจอนะ ผมเจอแบบนั้น ผมก็เล่าให้ฟัง ก็ลองไปปรับใช้เอานะครับ ในส่วนตรงนี้ อ่ะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนมาดู ปัญหาผักสลัดในช่วงฤดูร้อน หลักๆก็แค่นี้นะครับ เพราะว่าอากาศร้อนพวกนี้ชอบ Butterhead ชอบ ฟินเลก็ไม่เป็นไรโอเคไหว Green Oak ก็จะงอแงหน่อย Red Oak ก็คือยังไงก็ได้ฉันอยู่ได้ แค่นั้นแหละครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ อยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ ในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ